ในช่วงกลางปีนี้ประชาชนที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียก็จะได้ลองใช้บริการรถไฟไร้คนขับค่ะ ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะเราจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ ล่าสุดมีรายงานมาจากกรุงจาการ์ตานะคะว่าภายในกลางปีนี้ค่ะ คนจาการ์ตานะคะจะได้ใช้รถไฟรางเบาแบบไร้คนขับเต็มรูปแบบแล้วค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจโกวีวิโดโดนะคะไปเริ่มทดลองใช้บริการมาเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาค่ะ รถไฟที่เห็นในภาพนะคะ เรียกสั้นๆกันว่า แอล อาร์ ที ค่ะ มาจากคำว่า Light Rail Transit นะคะ หรือว่ารถไฟรางเบาค่ะ ตอนนี้การก่อสร้างและวางระบบต่างๆเนี่ยแล้วเสร็จไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนตัวตู้รถไฟที่เห็นเนี่ยก็เป็นตู้รถไฟที่ผลิตในประเทศค่ะ ซึ่งโจโกวีก็เคยกล่าวไว้นะคะ ว่าเขาภูมิใจและมีความสุขที่บริษัทสัญชาติอินโดนีเซียสามารถผลิตระบบรถไฟไร้คนขับได้ค่ะจากการทดลองวิ่งครั้งล่าสุดนะคะ รถไฟ แอล อาร์ ที ขบวนนี้วิ่งที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และใช้เวลา สิบสอง นาทีกับการเดินทาง เก้า กิโลเมตรค่ะ ใครได้ไปเที่ยวจาการ์ตาช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสได้ทดลองใช้รถไฟไร้คนขับค่ะ จากอินโดนีเซียนะคะ ไปที่ประเทศเวียดนามกันค่ะ จะพาไปที่เมืองฮอยอันนะคะ ซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกค่ะ คุณผู้ชม ที่นี่มีสะพานเก่าแก่ที่มีชื่อว่าสะพานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เพิ่งมีพิธีเริ่มบูรณะสะพานแห่งนี้ไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพิธีฉลองความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและเวียดนามนะคะ ที่มีพร้อมกับการเริ่มบูรณะสะพานเก่าแก่ที่เรียกกันว่าเป็นสะพานญี่ปุ่นในเมืองฮอยอันค่ะ สะพานนี้นะคะมีชื่อแบบนี้เพราะเชื่อว่าสร้างโดยชาวญี่ปุ่นหลายร้อยปีมาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองที่เป็นมรดกโลกขึ้นบัญชียูเนสโกด้วยนะคะ ฮอยอันเนี่ยเป็นเมืองการค้าเก่าแก่ของเวียดนามในช่วงศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก็เลยมีชาวต่างชาติเข้ามามากมายนะคะ ชาวญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ และสะพานแห่งนี้นับเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ยืนยาวมา สองร้อย ปีค่ะ การบูรณะสะพานเก่าแก่ครั้งนี้นะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากไจก้าหรือองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่จะฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างญี่ปุ่นและเวียดนามครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ ยังอยู่ที่เวียดนามนะคะ จะพาขึ้นเขาไปชมบรรยากาศหิมะตกที่เมืองซาปาค่ะ คุณผู้ชม ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศหิมะตกบนยอดเขาฟานซีปังเมืองซาปาทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามค่ะสำนักข่าว วี ที วี รายงานนะคะว่าอุณหภูมิช่วงเช้าเนี่ยต่ำถึงลบหนึ่งองศาเซลเซียสเลยทีเดียว บวกกับมีฝนตกตั้งแต่เช้ามืดค่ะ ก็เลยทำให้ได้บรรยากาศหิมะตกหนาวเหน็บในช่วงปีใหม่อย่างที่เห็นค่ะ จากเวียดนามนะคะไปที่เกาหลีใต้กันค่ะ พาไปที่ฟาร์มแมลงกินได้แห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเมืองคังวอนค่ะ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงโซลค่ะ ที่นี่ก็เปิดทำการเพาะเลี้ยงแมลงกินได้มาได้ราวหนึ่งปีแล้วค่ะ เจ้าของที่นี่บอกว่าเริ่มทำกิจการฟาร์มเลี้ยงแมลงกินได้นะคะ หลังจากที่ได้ยินว่าแมลงเหล่านี้คืออาหารแห่งอนาคตค่ะ
곤충의 단백질은 인체 흡수력도 가장 좋고 그런 거에 비해서 환경 오염도 없고 아마 미래에 가장 가치 있는 단백질 공급원이 되지 않을까 생각해서.
ในจังหวัดคังวอนที่เดียวนะคะ มีผู้ประกอบการทำธุรกิจเกี่ยวกับแมลงกินได้ถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงหรือว่าการจัดจำหน่ายนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เกษตรกรเลี้ยงแมลงกินได้ถือว่ามีรายได้น้อยนะคะ ถ้าเทียบกับเกษตรกรรมชนิดอื่นค่ะ และก็มองว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานกว่าที่จะได้เริ่มทำกำไรจริงๆ หนึ่งในเหตุผลก็คือผู้บริโภคยังคงไม่ค่อยเปิดใจรับแนวความคิดการกินแมลง แม้ว่าจะมีการแปรรูปเป็นผงหรือเป็นของเหลวนะคะก็ยังยากต่อการขยายตลาดค่ะ การสำรวจโดยกระทรวงเกษตรกรรมของเกาหลีใต้พบว่ายอดขายแมลงกินได้ในประเทศลดลงราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สองพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านวอนในปี สองพันยี่สิบ เหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านวอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
사육하고 뭐 키우는 거 이런 거는 문제가 없는데 판로가 아직까지 많지가 않아요. 중탕을 내려서도 팔고 하는데 좀 한계가 있어요.
ที่ผ่านมานะคะทางรัฐบาลและเกษตรกรเลี้ยงแมลงกินได้ต่างตระหนักดีว่าพวกเขาจะต้องพยายามโปรโมทธุรกิจแมลงกินได้ให้มากขึ้น ตอนนี้เลยมีแผนที่จัดทำกิจกรรมสาธารณะและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ เรื่องแมลงกินได้นี่ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารในบางจังหวัดบางพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าสำหรับหลายๆประเทศทั่วโลกก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ